สวัสดียามแลงค่ะ Good evening everybody. มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการหยุดงานเนาะจ้ะเนาะ หยุดมาได้ตั้งแต่วันที่ 15 มีนา ก็จนถึงมื้อนี้วันที่ 6 พฤษภาเนาะค่ะ ก็ยังบ่มีข่าวคืบหน้าของทางบริษัทว่าเพิ่นสิเปิดหรือว่าบ่เปิดเนาะค่ะ ร้านสปาผู้หญิง ทางเฮาก็ถ่า ถ่าแล้วถ่าอีก ถ่าแล้วถ่าอีก ก็ยังบ่มีคอนเฟิร์มจากหัวหน้าเลย แล้วก็จากทางบริษัท แต่ว่าก็คิดหวังไว้ในทางดีและคิดในทางที่บวก เพราะว่าถ้าเพิ่นเปิดไวก็เป็นอันตรายกับตัวเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงาน เฮาสัมผัสกับลูกค้าโดยตรง เฮาสิไปใส่ถุงมือแล้วก็ไปลูบโตเขา ไปนวดเขา ไปเฮ็ดหน้า ล้างโตให้เขา ขัดโตให้เขา มันก็บ่แม่น ก็บ่แน่ New Normal ของดูไบใหม่เขาอาจสิให้เฮาใส่ถุงมือ หรือว่าอาจสิมีมาตรการป้องกันที่ดีกว่านี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่มีวี่แววเลยจ้ะ ก็อยากให้กำลังใจทุกคนเนาะจ้ะเนาะ โควิดมันเป็นกันทั่วโลก บ่แม่นว่าเป็นแต่ประเทศนี้หรือว่าไทยหรือว่านั่นนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาเป็นกันทั่วโลก เฮาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไปแล้วก็เกิดขึ้น ยอมรับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะอยู่ใน เตรียมพร้อมที่สิอยู่ในสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าทางโตเฮานี่ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ประเทศนี้ได้อีกโดนปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องกิน ต้องจ่าย ต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เป็นเงินเบิดนะคะ ก็รอดูอีกประมาณสิ้นเดือนนี้ ถ้าสิ้นเดือนนี้บ่มีหยังคืบหน้าก็สิได้หันหาทางใหม่เนาะจ้ะ อาจสิกลับบ้านหรือว่าอาจสิไปสมัครงาน <laughs> เป็นพนักงานขายของในคาฟูหรืออิหยังก็ว่าไป แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ Stay home, stay safe. Bye bye, good night.